สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีนักศึกษาเอาจะไปไหนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมกำลังจะไปเรียนนะครับ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
เออลิก อันนี้ลุงฮา ลุงโดม
อ่ะลุงสวัสดีครับ
เออสวัสดีโชคดีลูกหลาน
ครับผม
ดูแลกันดีๆเด้อ
ครับผม
ฝากเตยฝากเตย หลานลุงนี่มันให้หน่อย
ครับผม
ไปป้ากันลึก
ขอบคุณครับ ครับผม
เดี๋ยวป้ากันป้ากัน
นมัสการครับท่าน
เจริญพรนะโยม
ว้าว
อ้าวเน็ต
คิดรู้เลยว่า
เฮ้ย รถมาเนี่ย
กำลังไปเฮียนมานี่
ขี่รถเล่น
จ้า
ไม่แสบตา
ที่ไม่เฮี้ยนเลยมาเมื่อกี้
ฮะ
เฮี้ยนเลยมา
เฮียนนะกะวิดีโอ
เออ
วิธีโลก
อ่า
เออเดี๋ยวหาไปเรียนภาษาไทยก่อนส่งงานอาจารย์ภาษาไทย15
ไปแล้วไปแล้ว
ไหวนะ
คะแนนก่อนขอด้วย
เออใจเนอะ
เออ ทราบว่า
อ้าว
ราชภัฏไปทางไหนครับ
อ๋อตรงไปครับ200 เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ
เราจะมีซอยทะลุเล็กๆ
ขอบคุณมากพี่
เฮ้ยฟอร์ม ไปไหนมา
ไม่ทราบว่าร้านเอจนูน คอเฟอร์อยู่ไหนครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ยติ๊ก
ว่าได้โจ๊กที่มารถ
เป็นไงวะติ๊กวัดดวง
โอ้สบายดีเพื่อน เฮ้ยไปไหน
ไม่ใช่กันนี่